ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ วันนี้พาท่านมาชมนะครับ การเปลี่ยน เฟืองดอกจอกนะครับ ของ รถเกี่ยวนะครับ ยันมานะครับ AW82 GV นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะ อยู่ตรงไหนครับอยู่นี้ครับ สกรูหนึ่งนะครับ เฟืองดอกจอกลูดนะครับ ตัวนี้ครับผม นี่ครับ เราจะถอดตัวข้างบนออกก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้นะครับผม นะครับ ไขน็อตเบอร์10ออกแล้วก็มี ด้านบนนะครับ เบอร์12นะครับผม12 4ตัวออกแล้วก็ถอดขึ้นข้างบนนะครับ ถอดขึ้นข้างบนเลย เอาสกรูออกก่อนนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็มาขันตัวนี้ออกเลยนะครับผมน็อตเบอร์12ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ออกเลยนะครับผม แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เฟือง ดอกจอกนะครับ สกรูหนึ่งนะครับ สกรูตัวส่งข้าวขึ้นตู้นะครับผม ตัวนี้เป็นสกรู2นะครับ ตัว45สองตัวนี้มันจะถูกกันนะครับ ถ้าตัวไหน เสียไม่มากก็สามารถเปลี่ยนสลับกันได้นะครับ ครั้งหนึ่งผมเคยสลับมาตัวนี้ครั้งหนึ่งแล้ว ตัวนี้ดูแล้วลูกปืนแตกนะครับ ดูท่าจะไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนมาไว้ตัวนี้ก็ได้นะครับผม เปลี่ยนมาไว้สกรู2นะครับ ถ้ามันไม่ค่อยดีนะครับ สกรู2นะครับ เขาจะทำงานเบานะครับ เพราะพวกข้าวพวกอะไรไม่มากนะครับผม ครับ อันนี้เราจะเปลี่ยน เฟืองนะครับ เฟืองดอกจอกนะครับ ตัว ส่งข้าวเข้าตู้นะครับผม เป็นเฟืองดอกจอกนะครับ ของยันมานะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับผม ยันมาแท้ นะครับ นี่ก็แหวนรอง นะครับ กันฝุ่นนะครับ กัน ฝุ่นลูกปืนด้านบนด้วยตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับผม ครับ นี่เราจะใส่ลูกปืนก่อนนะ ตัวนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ใส่ปิ้นล็อกเลย นี่ก็เหมือนกัน ใส่เลยครับ สต็อปแล้วก็เจาะที่ใส่จระบีนะครับ สามารถเอาจระบีเข้าไปด้วยนะครับผม ทะลุด้านนี้เลยนะครับผม ใส่กลางเลยนะครับ มันจะได้ลูกปืนจะได้ทนนะครับ ไม่แตก เอียง เดี๋ยวไปก่อน ตัวนี้ของแท้ อันนี้ของแท้ นี่ด้านบนนี่ ตัวนี้มีแว่นรองอยู่นะ นี่ก็ได้ เอาตัวนี้ก่อน เอามาจับอีกมา จับดูนะ จับ จับมันก็เข้าล็อกอยู่ เข้าสิ ด้านบนที่จะมีพวก แหวนนะครับ แหวนกันฝุ่นเนาะ นี่ก็สำเร็จเอาไปเข้าเลยบ้านนี้ อาจจะระบีนะครับให้เต็ม เรียบร้อยครับไปประกอบได้เลย